เปิดเพลงผ่านบลูทูธแล้วไม่ดัง ใช้ให้ถูกวิธีครับ เพิ่มลดเสียงแล้วไม่ sync กับจอ แค่ตั้งค่าให้ sync กันครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเชื่อมบลูทูธระหว่างจอ Android กับมือถือนะครับ แล้วก็การใช้งานเปิดเพลงฟังนะครับ โดยการเปิดเพลงจากมือถือนะครับผม แล้วก็ให้เสียงออกไปยังจอ Android นะครับผม ที่เจอนะครับผมเพื่อนๆบางคนบอกว่าเปิดแล้วเสียงมันไม่ดังนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมจะต้องเปิดเสียงยังไงนะครับผมเข้าฟังก์ชันไหนนะครับผมให้มันฟังเสียงได้นะครับผมแล้วก็การเพิ่มเสียงนะครับโดยที่ให้ตัวปุ่มเพิ่มเสียงของโทรศัพท์นะครับ sync กับปุ่มเพิ่มเสียงของจอ Android นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะใช้โทรศัพท์ตัวนี้นะครับผมเชื่อมต่อเข้ากับตัวจอ Android นะครับผมโดยปกตินะครับผมจอ Android มันจะเปิดตัวรับสัญญาณบลูทูธอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับผมเราก็เข้าไปที่มือถือนะครับ เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับผม ที่เมนูนี้นะครับผมบลูทูธนะครับ มันปิดอยู่นะครับผมเราก็เปิดแล้วครับผมจากนั้นก็เข้าไป ใน หน้าเมนูนะครับ ตอนค้นหานะครับผมมันจะใช้ชื่อว่า KBT นะครับผม ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมโดยชื่อ KBT นี้จะอยู่ที่ตัวจอ Android นะครับ จากโรงงานนะครับผมมันจะเขียนว่า KBT นะครับ เราก็สามารถจะเข้าไปเปลี่ยนที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็น KBT แล้วก็กดตัวนี้ไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ เปลี่ยนเป็น itdiy นะครับผม itdiy นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อช่องนะครับผมก็ตกลงไปนะครับ แล้วก็มาที่หน้าจอของตัวโทรศัพท์นะครับ กดค้นหานะครับ นะครับ อันนี้ก็โทรศัพท์ไอ้ตรงตัวโทรศัพท์นะครับ มันก็เจอเป็น itdiy นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเชื่อมต่อนะครับ โอเค มันจะถามว่านี่นะครับผมการจับคู่บลูทูธนะครับผม Passkey 603853 นะครับผมจับคู่กับ itdiy หรือไม่นะครับผมแล้วก็ตอบจับคู่ไปนะครับ นี่นะครับ พอเราจับคู่เสร็จนะครับ ตัวโทรศัพท์ผมนะครับผมมันจะเป็นรุ่น Galaxy A51 นะครับ มันก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับผมที่สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้มันจะมีจุดข้างๆนะครับผม แล้วก็ที่โทรศัพท์ก็จะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นการเปิดนะครับ เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจาก YouTube นะครับผม เอาอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เสียงผมเปิดอยู่นะครับ แต่เสียงตอนนี้นะครับผมมันไม่ดังออกไปหาตัวลำโพงนะครับผม อันนี้ลำโพงผมอยู่นี่นะครับ ลำโพงมันไม่ดังอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมว่าเราต้องไปเข้าฟังก์ชัน ไปเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผมตัวเป็นตัวไอคอนตัวนี้นะครับผมเป็นแอป เปิดเพลงนะครับผมมัน ไม่ได้เขียนว่าเพลง BT นะครับเราก็ต้องกดเข้าไปก่อนนะครับผมมันถึงจะมีเสียงดังออกมานะครับอันนี้เปิดเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ผมเปิด เสียงที่โทรศัพท์สุดแล้วนะครับผมแต่ว่าเสียงมันยังเบานะครับผมเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ ก็คือพอผมเพิ่มเสียงลดเสียงที่โทรศัพท์นะครับ มันก็จะเพิ่มลดเสียงนะครับ แต่ว่าเป็นการเพิ่มของสัญญาณขาเข้านะครับผมไม่ได้เพิ่มที่ตัวขยายของตัวจอ Android นะครับผมเราสามารถที่จะตั้งค่าให้ตัวจอ Android นะครับผมซิงค์ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่โทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันนะครับผมให้มันซิงค์กันนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ซิงค์กันนะครับ ก็โดยที่เข้าไปที่ตัวนี้นะครับผมแอปแล้วก็ตั้งค่า จากนั้นนะครับผมเลื่อนขึ้นไปนะครับผมไปที่ตั้งค่าอีกรอบนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับผมเครื่องจักร password 06 ตัวนะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับผม ไปที่ ตัวนี้นะครับผมเมนูว่า BT Sync Volume Mode นะครับผม ตอนนี้มันอยู่ที่ Not Sync Volume อยู่นะครับ เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปติ๊กที่หัวข้อ Sync Volume นะครับ จากนั้นเครื่องก็ต้องการ Reboot ใหม่นะครับผม ให้เราตอบว่า Reboot Now นะครับ เดี๋ยวรอเครื่อง Reboot แป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับผมพอเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะครับผมจอ Android นะครับผมมันก็ต่อบลูทูธ auto นะครับผมอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงดูอีกรอบนะครับผม อันนี้ผมเปิดเพลงใน YouTube แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ดังนะครับก็มาเปิดตรงนี้ เสียงมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมลองเพิ่มเสียงนะครับ นี่นะครับ มันก็ซิงค์กันได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดเร็วๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองดูกดเร็วๆนะครับ ปิด กดผิด นี่นะครับ นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ไปกดถัดไป มันก็ อันนี้มันก็ซิงค์ชื่อ ก็ซิงค์ชื่อพวกชื่อคลิปชื่ออะไรกันอยู่นะครับ นี่นะครับ ชื่อตรงนี้กับชื่อตรงนี้มันก็จะตรงกันนะครับ นี้เรากดหยุดตรงนี้ได้นะครับ คลิป ที่ YouTube คลิปที่มือถือมันก็จะหยุดไปนะครับ เรากด play ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กด next ตรงนี้ได้ครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมการใช้งานของตัว บลูทูธนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์ว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ใครที่ต้องการให้ itdiy แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ ถ้าผมหาสินค้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ